ในนี้จะชัดกว่าไหม
แต่แม่ชอบโกโปรนะชัดเวอร์
คนละสีกันเลย ดูดิ คือในไลฟ์อาจจะไม่ได้คุณภาพ แต่ว่าในรูปโคตรได้คุณภาพ
เยี่ยม กินข้าวกับลูก อกหักสาวทิ้งทำยังไงครับหาใหม่สิคะเราหล่อเรารวยเราขยันค่ะ พี่เพชรอยู่ MK สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ
ไม่มันกินได้เลยแม่
เอาเหรอไม่ต้องลวก จริงเหรอ เยอะมากเลยอ่ะเรากิน3 คนเองนะเลิศ
เดือดเลย
แล้วนอนน่าจะมาด้วยนะ ไปรอขอถ่ายรูปได้ไหมคะโอ้ยไม่ต้องรอค่ะเข้ามาข้างในได้เลยถ่ายเสร็จหนูจะได้กลับเลยลูกเข้ามาหาพี่เพชรข้างในได้เลยค่ะไม่ต้องยืนรอข้างนอกนะคะ
เขาอยู่ยุคไหนนะแม่
ใคร
ที่ปักหมุด
ไม่รู้จักเขาเอารูปแม่มาใช้ด้วยอ่ะ ด่ามันค่ะแม่ คนแบบนี้ต้องด่าด้วยเหรอลูกเบ้ปากใส่ก็พอมั้งอย่างเงี้ยก็จบละ เลิศ ไอ้จะไม่ได้รูปหน้าบ้านเด้อส่งไลน์ค่ะ
เออ เดี๋ยวก็ปิวบิน
ไลน์ส่งที่บ้านเขียว
อย่าพูด ไหนละ
แม่ว่าเป็ดร้านที่เราไปกินกับพี่บอมอะวันหลังเราไปกินกันเนาะ
อืมอร่อย
ร้านทรงอะเออ
ร้านซองอร่อย
พี่แม็ก MK ค่ะสุฟิวชภาค่ะ
อยู่ชั้นล่างสุดนะไม่ถึงชั้นบน
แม่หนูคิดถึงพี่ออยตอแหล
ใคร
อีจีเน่กูว่ามึงคิดถึงพี่แฟมมากกว่า กูว่ามึงคิดถึงพี่แฟมมากกว่า1156ขาดเท่าไหร่นะคะ ขาดอีก200ขาดเท่าไหร่นะคะ
100 กว่าบาทค่ะ 146
อ๋อ ได้ค่ะเดี๋ยวถ้าไม่อิ่มหนูสั่งอะไรมาเพิ่ม จะได้ลุ้นกล่องสุ่มเหรอคะ แล้วถ้ามันไม่ได้อะไรอ๋อแต่มันจะได้ของขวัญทุกชิ้นถูกไหมคะอ๋อโอเค พี่แฟมนั่งอยู่ตรงข้ามแม่ลูก
เขาคิดว่า user มันหาไม่เจอเหรอแม่
แม่ถอดฟิลเตอร์ออกได้ไหมไม่ได้ลูกถ้าไลฟ์สดแม่ขอใช้ฟิลเตอร์แต่ถ้าเป็นคลิปวิดีโอแม่ใช้หน้าสดนะลูกไปดูช่องเพชรชี่เอ็กทุเรียนบ้านฉันค่ะอันนั้นคือหน้าสดเลยหน้าเหี้ยๆเลยค่ะ แม่เชียร์ใครครับปีนี้แม่บอกแล้วไงคะว่าวีนา เจ๊ก้องก็ไม่ได้อยู่จังหวัดกทมค่ะ
เขาไม่เล่นหรือเปล่า
เขาไม่กล้าเล่นอยู่แล้ว
FC แม่สวัสดีไอ้นั่นละแอคหลุมมาละ
อยู่ MK ค่ะ
แม่บอกหน่อยทำไมแม่ถึงไม่บอก
ทำไมถึงไม่บล็อก
แอคหลุมอะ
มันไม่มีค่าอะไรเลยอ่ะหนูอยากทา MK แบบแม่ตอแหล อีจิเน่ก็แอปเวอร์นะเมื่อคืนแต่งตัวแรงเพื่ออะไรวะแต่แอป ออกมาครึ่งเต้าขนาดนั้นเป็นแม่แม่ไม่แอปแล้วนะลูกโอ๊ย หนูเห็นแม่ทานหนูเห็นแม่ทานแม่คะหนูเห็นแม่ทานอยู่ในฟิวเจอร์พาร์คใช่ไหมคะกรีดใช่ค่ะ
เนาะ
หนูคือใครคะลูก มันสุกเร็วจังหวะแค่ลงไปได้เดียวเอง ตับเลิศ แรงมาก หนูไม่แอปค่ะขอไปกินบ้างอยากเจอแม่ก็ทุกคนแอปหนูก็แอปตามและ <laughs> อีออยก็ยังไม่เมาก็หนีบนะคะพอเป็นสามแก้วแล้วเต้นได้ ส่วนอีก้องเราคงชอบเต้นเนาะ
เมาดิบ
อีก้องเราคงชอบเป็นคนชอบเต้นดูรู้เลย
ฟังจะเมาดิบ
แต่ถ้าเต้นแมนมากอีดอก
กระโปรงกระโปรงเอวหมด
ยกขาทีอีดอกเห็นแผ่นผ้าทำไมเลยลูกกู ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ สวัสดีน้ำโตค่ะ
แม่อยู่ชั้นจีเหรอนี่เราอยู่ชั้นอะไรวะชั้นจีชั้นล่างอ่ะโอเคชั้นล่าง
ทำไมเจ๊เบียร์ไม่กล้าเล่นล่ะแม่น้องเบียร์เป็นหนี้เยอะค่ะถ้าน้องเบียร์เปิด TikTok มาน้องเบียร์ก็ต้องโดนทวงหนี้ประมาณ100 คนอ่ะเป็นมึงมึงจะกล้าเล่นไหมล่ะคนเราเป็นหนี้คนอื่นแล้วยังมาหน้าด้านเล่นโซเชียลอยู่นี่ก็ไม่เก๋แล้วนะคะ แม่ไม่กล้าเล่นหรอกแม่อายสมมติแม่เป็นหนี้คนแม่ไม่กล้ามานั่งสลอนกินหรูอยู่สบายหรอกเด้อ แม่มันคนเราต้องมีความเกรงใจค่ะ น้องเบียร์หนักมากค่ะ น่าจะเป็นแสนนะคะรอบนี้ เพราะนางนั้นไปแอบอ้างว่านางจะเปียร์แชร์ได้แสนกว่าบาทนะก็เลยยืมคนนั้นแบบ 5,000 คนนี้10,000คนนั้น300 500อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นางอ้างว่านางจะเปียร์แชร์ได้อะไรอย่างเงี้ย rate รีวิวสินค้าพี่เพชร 10,000 ถึง 30,000 บาทค่ะ แล้วเงินที่โอนให้ยายเหล่าทุกเดือน
ขอ
ไม่รู้ยายเหล่าเอาไปใช้อะไรอันนี้ต้องไปถามยายเหล่าแล้วแหละเพราะนางโอนจริงนะคะแต่ไม่รู้แม่นางเอาไปใช้อะไรอะสิ
อ๋อช่วงนี้ไม่ได้ปักไอ้นี่ไว้นะแม่ ไม่ได้ลงช่องทาง TikTok
ช่องนี้มันไม่ใช่ช่องเราไงแต่ทุกบ้านฟ้าแม่ก็ลงไว้หมดแล้วนะ
พี่เพชรเลยค่ะพี่น้ำจิ้มเลยพี่เพชรน้ำจิ้ม ขอน้ำจิ้ม ไม่ได้ค่ะขอไม่ใหญ่เลย
แกเลิกดูดแบบนั้นหรือยังคะแม่พี่เพชรไม่ทราบเรื่องส่วนตัวเขาเลยค่ะ น้องคิดว่าถ้าเขาเลิกดูดแล้วเขาจะเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดีล่ะคะ เอาง่ายๆคิดแค่นั้น พี่เพชรไม่เคยเห็นคนที่เล่นยาเสพติดแล้วชีวิตดีนะคะ เพราะฉะนั้นน้องคิดว่าเขาเลิกหรือยังล่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าไม่ต้องมาถามพี่เพชรนะคะ ล่าสุดแฟนพี่เพชรเพิ่งสารภาพเมื่อ3 วันที่แล้วหมดไป300,000 กว่าบาททั้งที่พี่เพชรไม่เคยคิดเลยว่าคนแบบเนี้ยจะเล่นได้ หมดกับการพนันไปอีก300,000โอ้โห พี่เพชรโกรธมาก แต่เราก็ว่าอะไรไม่ได้เพราะเป็นเงินเขา ให้เขาจำเอาไว้เป็นบทเรียนแค่นั้นเองค่ะ พี่เพชรนี่ยายเล่นการพนันมาตั้งแต่เด็ก
แม่อย่าพูด
แม่พี่เพชรก็มาเล่นตั้งแต่เด็กอ๋อพูดไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้โอเคเปลี่ยนเรื่องค่ะ I love TikTok
ตัดดู
เอาไปกินเหล้ากินอะไรสนุกกว่าเชื่อแม่นะลูกกินเหล้าซื้อเสื้อผ้าเปย์ผู้ชายเลิศ หมดเหมือนกันแต่ได้ความสุขต่างกันได้ความหมาย
สุดท้ายก็หมด
เปย์ผู้ชายมันยังจูบเราหอมเรา
ไม่กินผักเหรอ อิ่ม
มันปวดอะไร ว่ามันมีแผลเขาไปกัดเนี่ย
ปีหน้าแม่ไปนางร้ายไทยแลนด์นะคะเหมาะกับแม่มากจริงเหรอ ขอเป็นกรรมการได้ไหมอ่ะ ไม่อยากไปเล่นอ่ะ พี่เพชรเล่าต่อได้ไหมคะเรื่องคุณแม่กับคุณยายไม่เล่าแล้วค่ะ เอาเป็นว่าไม่ใช่เรื่องที่ดี แม่พี่เพชรกว่าจะมีเงินเก็บแบบทุกวันนี้ได้แกผ่านชีวิตมาเยอะค่ะ เอาง่ายๆเมื่อก่อนมอเตอร์ไซค์ในบ้านมี 6-7 คันแม่พี่เพชรเอาไปจำนำหมด กว่าชีวิตพี่เพชรแม่พี่เพชรจะกลับมาเป็นคนแบบนี้ได้มันไม่ดีค่ะมันไม่เลิศ เกลียดคำว่าแฟนพี่เพชรและ ฉันอยากเป็นแฟนเขานะแต่เขาไม่ยอมเป็นแฟนฉันนะวีกิจ
ขอของสั้น
สวัสดีลูกเอมิโกะค่ะ
ข้าวตะกอน
อ๋อได้
เราอัปเดตวงการนางงามเลยครับ เดี๋ยวขอไปเล่าที่บ้านนะคะ แม่อิ่มแล้วเด้อช่วยแม่กิน
กินเหมือนกัน
แล้วเราจะสั่งอะไร100 กว่าบาทให้มันได้กล่องสุ่ม
ไม่เอาแล้ว
อุ้ย100 กว่าบาทเราอาจจะได้มันตุ๊กตาตัวใหญ่นะลูก
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก ต้องชนด้วย
มันชิมไง
โค้กเฉยๆก็ชนเหรอเนี่ย ตายแล้ว
ขนมหวานไงแม่เอาไม่สะดวกของหวานค่ะ
แม่ เดี๋ยวบินแก้ว
ใส่โค้กเลย
โค้กแม่ก็ไม่รู้หรอกว่าโค้ก
เดี๋ยวให้พี่ออยพาไปซื้อแหวนทองสักครึ่งสลึงก่อนนะคะ 7,000 โอเคเดินหาร้านทองให้แม่หน่อย เอาใส่แทนวงนี้ค่ะวงนี้ซื้อมาล้านกว่าบาทกลัวมันหลุด ใส่วงละ5-6,000พอแอปนะคะคุณขาวเดี๋ยวเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ